Toyota Alphard นะครับ คันนี้ติดตัวชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับผม เดี๋ยวเราดูตัวอุปกรณ์นะครับ อันนี้จะเป็นตัวชุดหัวบอลนะครับผม เป็นหัวบอลขนาด ห้าสิบ มิลนะครับ นี่ครับผมหัวบอลขนาด ห้าสิบ มิล ด้านล่างนะครับ จะเป็นตัวชุดลากนะครับ แต่ตัวหัวบอลจะใส่เข้ามาในกระบอก receiver นะครับผม แล้วก็จะมีตัวชุด pin lock ตัวนี้นะครับ อ่า ตัว pin lock นะครับผม แล้วก็ตัวตาเกลียวด้านล่างนะครับ เสาตัวนี้จะทำหน้าที่ยึดตัวหัวบอลนะครับ ไม่ให้คลอนเวลาเราลากหรือบรรทุกแล้วไม่ให้หลุดจากกระบอกนะครับ เวลาเราลากนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวปลั๊กไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟขนาด เจ็ด พินนะครับ เชื่อมต่อสัญญาณไฟเบรก ไฟหรี่ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา พามา ไฟสองป้ายนะครับผม จะติดตามสัญญาณไฟตัวรถนะครับผม นะครับ ตัวหัวบอลนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ก็สามารถถอดออกได้นะครับผม ใส่เฉพาะตอนเราใช้งานก็ได้นะครับ จะได้ไม่เกะกะนะครับผม ตัวงานจะเป็นงานตรงรุ่นนะครับ เป็นงานตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงนะครับผม ไม่ต้องตัดแต่งตัวรถนะครับผมใส่ได้เลย โอเคครับสำหรับ Toyota Alphard นะครับ ติดตัวชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับผม